ก็นะคะ ช่วงนี้ยังมีเวลาอยู่ค่ะในการทานมัสมั่นนะถ้าหากว่าเริ่มอิ่มแล้วนะคะ
นี่ค่ะมัสมั่นไก่
ก็แนะนำทานไก่ให้หมดนะคะ
ค่ะ
นะลองลิ้มชิมรสไก่ดูค่ะ นุ่มหอมละมุนลิ้นมากนะคะน้ำแกงก็เลิศค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ อืม
นะคะ
ได้ค่ะ
และจะได้ตบด้วยของหวานกันต่อเลยนะคะ
อืม
หลังจากนี้ค่ะ นี่คือ main course สุดท้ายและกับมัสมั่นไก่แกงแก้วตาหอมยี่หร่ารสร้อนแรงนะที่เป็น กาบเหชมเครื่องคาวหวานนะเป็นบทพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่2นะคะที่กล่าวถึงเมนูนี้เอาไว้นะคะ นี่คือสี่กั๊กเสาชิงช้าค่ะ ที่จะมุ่งหน้าไปยังวัดสุทัศน์นะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดตัดของถนนบำรุงเมืองด้วยนะคะ และก็เจริญกรุงค่ะ บริเวณจุดนี้ที่เรากำลังขับรถกันอยู่เนี่ยนะคะแล่นรถอยู่เลย นี่คือถนนบำรุงเมืองค่ะ เป็นถนนที่ก่อสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 4 นะคะ ยุคเดียวกับเจริญกรุงเลยนะคะ เมื่อก่อนย่านนี้จะมี
อร่อยค่ะอืม
รถ ให้บริการด้วยนะคะ ก่อนมีรถยนต์ค่ะ ก็จะเป็นรถรางนะในย่านเจริญกรุงนะคะ เยาวราชก็มีรถรางนะคะเมื่อก่อนนะคะ ปัจจุบันเส้นทางรถรางนั้นหายเลือน
บอกได้เลยค่ะว่า
ลบเลือนไปหมดแล้วนะคะเหลือแต่ประวัติศาสตร์ให้เราได้จดจำนะคะ
เป็นประสบการณ์ใหม่ ที่ทุกคนควรจะมานะคะ
จุดนี้ค่ะก็จะมีรถ
ประทับใจ
มันเป็นอะไรที่น่าประทับใจค่ะ
เจ๊กค่ะ หรือเรียกว่ารถม้าลากให้บริการ เมื่อก่อนชาวจีนจะลากรถสองล้อให้บริการชาวสยามกันตรงสี่กั๊กเสาชิงช้านะคะ
แนะนำนะคะ อาหารอร่อย วิวดี
จุดนี้ค่ะเราเรียกกันว่าชุมชนสังฆภัณฑ์ด้วยนะคะ
<chuckles>
บริการเยี่ยม
ซ้ายและขวาตอนนี้ที่เราเห็นว่าร้านเนี่ยปิดอยู่
ไกด์เยี่ยมค่ะอืม
จริงๆย่านนี้จะมีการจำหน่ายเครื่องสังฆภัณฑ์ค่ะ เรียกว่าชุมชนสังฆภัณฑ์นะคะ และข้างหน้าขวามือค่ะ วัดสุทัศน์เทพวราราม และก็เสาชิงช้านะคะ เดี๋ยวเราจะวนรอบเสาชิงช้าหนึ่งรอบนะคะ ให้ทุกท่านได้ถ่ายภาพสวยๆของเสาชิงช้าใกล้ๆค่ะ จากกระจกรถของเรานะคะ แบบพาโนรามากว้างเป็นพิเศษแบบนี้เลย แสงกลางคืนก็งดงามนะคะ เป็นแสงสปอตไลท์ค่ะ ที่ส่องไปยังโบราณสถานโบราณวัตถุ
บริการดีนะคะไกด์ดี
นะคะ ให้ทุกท่านได้เพลิดเพลินกันค่ะ
อาหารอร่อย วิวดี
แล้วก็เราจะต่อกันด้วยของหวานนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปรับของหวานกันที่เชงเซมอีตรงถนนดินสอตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวเราวนเสาชิงช้าให้หนึ่งรอบก่อนนะคะ นี่แหละค่ะ ขวามือนะคะ วัดสุทัศน์เทพวรารามค่ะวัดนี้นะคะ
เสาชิงช้าอยู่ด้านนี้นะคะ
อื
เป็นวัดเก่าแก่ที่ก่อสร้างขึ้นมาในช่วงสมัยรัชกาลที่
ม
1 แต่ก่อนเราเรียกวัดนี้ค่ะว่าวัดมหาสุทธาวาสค่ะ แล้วก็ในช่วงสมัยรัชกาลที่3ถึง4มีการเปลี่ยนแปลงวัดนี้เป็นชื่อทางการว่าวัดสุทัศน์เทพวราราม ขวามือที่อยู่ใกล้ๆกับเราค่ะ นี่คือเสาชิงช้าวัดสุทัศน์นะคะ ก่อสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นการรำลึกนึกถึงค่ะ
อืมก็สวยค่ะ
พิธีทางพราหมณ์ค่ะ เรียกว่าการโล้ชิงช้านะคะ
อืมเห็นไหมคะ
หรือเรียกชื่อทางการว่าพระราชพิธีตรียัมปวายตรีปวายค่ะ
วิว
เป็นพระราชพิธีที่จัดขึ้นมานะคะ เพื่อเป็นการต้อนรับพระศิวะ
สวยค่ะ
หรือว่าพระอิศวรเมื่อเสด็จมาเยือนโลกมนุษย์ค่ะเป็นเวลา
ยามค่ำคืน เป็นอะไรที่ใหม่
10 วัน เมื่อก่อนจะมีช่วงวัน
ค่ะพอได้ค่ะ
ได้
เวลาฤกษ์งามยามดีที่มีความเชื่อว่าพระอิศวรจะเสด็จมาเยือนโลกมนุษย์ 10 วัน
โอเคค่ะ หนึ่งสองสามค่ะอีกรูปหนึ่งนะคะ
10 คืนนะคะ ก็จะมีการจัดการโล้ชิงช้านี้ขึ้นมาเพื่อต้อนรับพระ
หนึ่งสองสาม
โอ้
ศิวะค่ะ หรือพระอิศวรนั่นเอง
ฝั่งนี้ได้เสาชิงช้านะคะ
ดูด้วย
การโละชิงช้าจึงเกิดขึ้นและก็มีอันตรายเพราะว่าสูงมากอย่างที่เราเห็นกันทางด้านขวามือตอนนี้นะคะ
เอาลูกสาวอุ้ยดีจังเลยไม่ ขอบคุณค่ะ
ก็เลยทำให้พราหมณ์ผู้ทำพิธีโละชิงช้าเนี่ยตกลงมาเสียชีวิตจนกระทั่งในสมัยรัชกาลที่ 6 ค่ะนะมีการโปรดเกล้านะคะ
อืมไก่นุ่มมากเลยค่ะ
ช่วงที่รัชกาลที่6ถึง7มีการโปรดเกล้าให้ยกเลิกไปนะคะซ้ายมือจะเป็นวิหารหลวงพ่อโตค่ะหรือเรียกว่านะพระศรีสักยมุนีเรียกภาษาบ้านๆว่าหลวงพ่อโตพระพุทธรูปองค์นี้องค์ใหญ่โตมากอัญเชิญมาจากวัดมหาธาตุสุโขทัยทางแม่น้ำเจ้าพระยาชะลอจากท่าช้างมาจนถึงวัดสุทัศน์เนี่ยค่ะแล้วก็หลวงพ่อโตองค์นี้ที่เราเรียกกันก็ยังคงประดิษฐานอยู่ในวิหารวัดสุทัศน์นะคะก็คือวิหารหลังเมื่อกี้เลยที่เราเห็น นะอย่างชัดเจน แล้วก็มาขอพรกันได้หลวงพ่อโตวัดสุทัศน์นะคะเมื่อก่อนจะเรียกพระพุทธรูปองค์ขนาดใหญ่ว่าหลวงพ่อโตกันง่ายๆเราจึงเกิดเป็นหลวงพ่อโตหลายวัดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อโตวัดสุทัศน์ที่เรียกกันหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลนะคะก็จะเรียกกันแบบนั้นนะคะ
ขอแก้มือใหม่อีกรอบนะคะ
ตอนนี้ค่ะเราผ่านเสา
อืม
โอเคค่ะหนึ่งสองสาม
ชิงช้าแล้วนะคะและวัดสุทัศน์แล้วนะคะวัดสุทัศน์ยังมีอีกหนึ่งสิ่งค่ะนะคะมีท้าวเวสสุวรรณให้เราได้ขอพรกันด้วยนะคะเป็น
โอเคค่ะหนึ่งสองสาม สนใจมุมนี้ด้วยไหมคะ
ผู้ที่ปกปักในเรื่องของสิ่งไม่ดีไม่ให้เข้ามาใกล้ๆนะคะหรือกำจัดสิ่งอัปมงคลไสยศาสตร์ต่างๆนี่แหละค่ะก็นับถือพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณได้นะคะหรือว่าใน
พี่จะไม่ได้สิครับ ไม่วนไปทางนู้นแล้ว
แต่มันจะติดไฟเขียวไปประมาณนี้นะคะค่อยๆหยอดแสงเอง
เรื่องของโชคลาภก็ดีนะคะ หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ถนนดินสอค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะทุกท่านได้เวลาความหวานแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปรับขนมหวานกันที่หน้าร้านเชงซัมอีลือลั่นสถานโลกันค่ะ
น้องคนนี้บริการดีน่ารัก
ข้างหน้าซ้ายมือก่อนถึงร้านเชงซัมอีนะคะตรงนี้คือโบสถ์พราหมณ์ค่ะ
เออ เนื้อไก่นุ่มเนียน
ซ้ายมือคือ
นุ่มเนอะ
เลยอะไม่เผ็ด
เทวสถานโบสถ์พราหมณ์
หมด
ด้วยลูก
นะคะที่
ยังหมดยัง
อืม
ปัจจุบันก็ยังคงมีการโล้ชิงช้าอยู่แต่ว่าจะ
พอพ่อไหม
กินไก่ให้หมดนะ
เป็นในเรื่องของการสวดมนต์ทางพราหมณ์
ให้หมดยัง
การโล้ชิงช้าไม่ได้จัดที่เสาชิงช้าแต่ว่าการสวดมนต์ทางพราหมณ์ยังคงทำกันอยู่ในเทวสถานนะคะ
ยังค่ะ พ่อเอามันไหม
นะฮะ
ซ้ายมือข้างหน้าค่ะเป็นสาขาหนึ่งในย่านนี้เลยค่ะถ้าพูดถึงเชงซัมอีนะคะจะมีหลายสาขานะไม่ว่าจะเป็น
แม่กินไก่
สาขาถนนดินสอขึ้นชื่อนะคะ
พ่อเอาไก่ไหม
อืม
แม่เยอะมันเยอะ
จอมทองก็มีตอนนี้ถือว่าเป็นแฟรนไชส์แล้วค่ะ
อืมสวยอ่ะ
แต่สาขาตรงนี้ค่ะอยู่ในย่านนี้พอดีเลยเราเลยขออนุญาตนะคะให้บริการบนรถบัสเราเลยนะคะแทนข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ
อ๋อเนี่ยเหรอ
นี่เลยค่ะเดี๋ยวเรา
อ๋อแถวบ้านมีนะเนี่ย
ให้พนักงานของเราค่ะพนักงานของเราค่ะสวมเสื้อสีเหลือง
อืม
แถวบ้านเรามีนะเนี่ย
นะคะลงไปแล้วค่ะ
นะ
ไปรับขนมเดี๋ยวเขาจะนำขึ้น
เนี่ยร้านแถวบ้านอ่ะ
เหรอ
มาบนรถและจะมีพนักงานจัดอาหารด้านล่างของเรา
อืม มาแล้วมาแล้ว
นำใส่ภาชนะสวยงามจัดเสิร์ฟให้กับทุกท่านนะคะ
เซ็งซีบีอ่ะแถวบ้านเราอ่ะ
เนี่ยค่ะมีท็อปปิ้งเยอะมากเลยนะคะ
ลงบิ๊กซี
อืม
เราสามารถเลือกเองได้นะก็จะราคาตามที่เราเลือกนะคะ2อย่าง3อย่าง4อย่างว่ากันไปนะคะก็จะมีวัตถุดิบที่มี
6 5 2อ่ะ
ใช่
คุณภาพไม่ว่าจะเป็นแป้งเชงซัมอีคือแป้งกลมนะคะที่เห็น
มันเป็นอะไรที่
นะเป็นจุดเด่นแล้วก็จะมีเม็ดบัวรากบัวถั่วแดงลูกเดือยนะเดี๋ยวเราจะได้รับประทานกันกับของหวานเมนูต่อไป
เรียกว่าอะไรนะ ความทรงจำดีๆเลยแหละ ประสบการณ์ประสบการณ์
อีกจุดหนึ่งค่ะในย่านนี้ที่เรียกถนนดินสอนะคะก็ต้องพูดถึงนมนะคะนมสดค่ะร้านมนนมสดนะคะย่านนี้เหมือนกัน เรามีการให้บริการนมร้อนด้วยบนรถบัสเราแต่เป็นรอบหน้าค่ะในไลฟ์ทุ่มครึ่งนะคะ
<laughs>
นะก็เป็นรอบไฮไลท์อีกหนึ่งรอบนะคะที่เราจะเสิร์ฟนมร้อนร้านมนนมสดนี้บนรถด้วยจะเป็นรอบ night live ทุ่มครึ่งนะคะวันนี้เราพามาชมบรรยากาศค่ะคนเขาก็เยอะนะคะ เนี่ยค่ะมีหลากหลายเครื่องดื่มขึ้นชื่อทั้งน้ำสมุนไพรเอ่ยเครื่องดื่มที่ผสมนมก็มีเช่นโกโก้นะคะชาเขียวก็เด็ดนะคะหรือว่าจะเป็นชาไทยเมนูต่างๆมากมาย
ด้านบน
ย่านนี้ก็มีของอร่อยเยอะนะคะนี่คือบรรยากาศถนนดินสอนะคะ ย่านนี้เมื่อก่อนมีการจำหน่ายดินสอพองเกิดขึ้นนะคะเป็นชุมชนเก่าแก่ในสมัยก่อนในช่วงตอนต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะคะก็มีการจำหน่ายดินสอพองก็เลยเรียกกันว่าชุมชนถนนดินสอจริงๆเมื่อก่อนรอบๆพระนครด้านนอกอะค่ะรอบกำแพงเมืองด้านนอกจะมีชุมชนที่มีการประกอบอาชีพด้วยกันทั้งหมด12ชุมชนก็เลยเรียกกันว่าชุมชนกรงนกบ้างทำกรงนกเขาชุมชนถนนดินสอแห่งนี้มีการจำหน่ายดินสอพองนะคะชุมชนบ้านบาทมีการทำบัตรพระอยู่ใกล้ๆวัดสุทัศน์นะคะ หรือเลยภูเขา เลยวัดสุทัศน์ไปตรงภูเขาทองนะคะก็จะเป็นบ้านบาทนะคะ ตอนนี้เรานำทุกท่านกลับมาถนนราชดำเนินกลางกันอีกครั้งหนึ่งขวามือคืออนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะ
มาอนุสาวรีย์
ในระหว่างนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตให้บริการเชงเซมอีนะคะเนื่องจากว่าจุดเด่นของขนมค่ะจะอยู่ที่ตัวน้ำแข็งบดละเอียดที่โปะลงไปบนความหวานของน้ำลำไยที่อยู่ในเชงเซมอีอะค่ะนะคะเราต้องขออนุญาตเสิร์ฟนะคะไม่งั้นเดี๋ยวรสชาติอาจจะไม่อร่อยเลิศเท่าไหร่นะคะ จุดเด่นเขามีหลายจุดเลยนะในทุกๆเมนูของเราที่เรานำเสิร์ฟเนี่ยค่ะอย่างของหวานที่เราจะให้บริการต่อจากเมนูมัสมั่นเนี่ยนะคะก็จะเป็นน้ำแข็งใสที่เราเรียกกันบ้านๆแหละเนาะแต่ถ้า ที่เราคุ้นเคยกันก็จะเป็นชื่อเชงซัมอีจะมีแป้งกลมๆนะคะแบนๆมีความเหนียวหนึบนิดนึงนั่นคือแป้งเชงซัมอีนะคะแล้วก็จะมีวัตถุดิบลูกเดือยถั่วแดงพุทราจีนมะตูมเชื่อมนะคะ
นี่อันนี้เช็ดมือได้นะคะที่รัก
อยู่ในตัวน้ำหวานน้ำเชื่อมของเขาค่ะจะเป็นน้ำลำไย
อ๋อที่รักหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
ก็จะมีทั้งน้ำรากบัวน้ำลำไยนะให้เราเลือกได้หรือบางท่านชอบทานน้ำกะทินะใส่น้ำเชื่อมผสมก็ทานได้เลือกได้แต่วันนี้ที่เราให้
ไม่เป็นไรครับ ผมชอบกินได้
หนูอิ่มไหมลูก
บริการบนรถบัสเราค่ะจะเป็นน้ำลำไยนะคะ
อิ่มไหมโอเค
แล้วก็โปะด้วยน้ำแข็งบดละเอียดเนียนนุ่มลงไปบนท็อปปิ้งนานาชนิดนะคะก่อนทานก็สามารถนะทำน้ำแข็งให้เข้ากับน้ำเชื่อมก็จะหวานเย็นสดชื่นนะคะเป็นของหวานที่เราคัดสรรมาให้บริการค่ะบนไทยบัสฟู้ดทัวร์นะคะ ในระหว่างนี้เราก็นำทุกท่านกลับสู่ถนนราชดำเนินกลางขวามือก็คือโลหะปราสาทยามค่ำคืนและเมื่อกี้ตอนที่เราผ่านมารอบแรกยังเป็นแบบช่วงโพล้เพล้อยู่นะคะตอนนี้ฟ้ามืดสนิทและเป็นช่วงค่ำได้แล้วนะคะ
เพื่อนเพื่อนร่วม เพื่อนร่วมดินเนอร์ของเรานะคะ อันนี้ก็โต๊ะของเรา
แล้วก็จะเห็นความสวยงามของสถานที่ต่างๆอย่างเช่นโลหะปราสาทเนี่ยค่ะ
นี่ลูกสาวเรากำลัง enjoy
งดงามชัดเจนเลยค่ะความสีทองอร่ามที่ประดับอยู่บนยอดโลหะปราสาทโลหะปราสาทจะมีด้วยกันทั้งสิ้น
เราอยู่โต๊ะแรกเลยนะคะ
37ยอดนะคะที่เป็นยอดแหลมๆสูงๆเนี่ยค่ะที่ประดับด้วยทองคำแล้วคือการบูรณะครั้งล่าสุดนะคะจะประกอบด้วย37ยอดนะคะ ทำไมต้องมี 37 ยอด เพราะว่ามีความหมายโดยในนะคะ สื่อถึงหลักธรรมหนึ่งในศาสนาพุทธนะคะ เรียกว่าโพธิปักขิยธรรม 37 ประการ เป็นหลักธรรมที่เราเชื่อว่า ถ้าเราได้ยึดถือปฏิบัติจะทำให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ตามความเชื่อของศาสนาพุทธนะคะ ก็เลยเป็นที่มาว่าโครงสร้างโลหะปราสาทจะประกอบไปด้วย
นะคะบรรยากาศ ยามค่ำคืนสวยเห็นไหมคะ
37 ยอดแบบนี้เลยนะคะเมื่อก่อนก็จะมีที่ประเทศอินเดียศรีลังกา และก็ประเทศไทย 3 แห่งในโลกที่มีโลหะปราสาท
เราก็รอ
ปัจจุบันโลหะปราสาทแต่ละประเทศที่เหลืออยู่นะคะ
เมนูของหวานค่ะ
ประเทศไทยของเราถือว่าสมบูรณ์ที่สุดนะคะ และตอนนี้ค่ะเราก็นำทุกท่านกำลังจะกลับสู่ถนนเส้นนี้นะคะ เพื่อที่จะผ่านร้านผัดไทยทิพย์สมัยนะคะ ตรงนี้ซ้ายมือจะเป็นพื้นที่ของป้อมมหาการค่ะ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการเดินทางกลับนะคะ
วัดภูเขาทอง
สู่ River City ค่ะ ก็ผ่านเส้นทางย่านนี้อยู่ขวามือเป็นพื้นที่ของวัดราชนัดดา ในพระอุโบสถด้านขวานะก็จะเป็นที่ประดิษฐานของพระเศรษฐตมมุนีนะประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถวัดราชนัดดานะคะ เป็นวัดประจำรัชกาลนะคะ วัดราชนัดดานี้ก็ถือว่าเป็นวัดนั้นสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่3นะคะ
เห็นไหมคะสวยงาม
ซ้ายมือก็จะเห็นภูเขาทองแวบๆนะคะ ผ่านจุดที่เราผ่านถ่ายภาพไปแล้ว
พูดง่ายๆ ถ้าจะมากินเยาวราช
มานี่เนี่ย
นี่ดีกว่า
และต่อกันด้วยซ้ายมือก็จะเป็นร้านผัดไทยทิพย์สมัยค่ะ
ได้กินทุกอย่าง จริง
ที่เราพาทุกท่านมาผ่านชมบรรยากาศเนื่องจากเราจะนำทุกท่านกลับไปยังแยกแมนสีผ่าน
แค่นี้ก็อิ่มมาก
กินของที่ไม่
ประปานครหลวง
ใช่
ต้องไปนั่งรอใช่ไหม
นะคะแล้วก็ขากลับก็จะผ่านในส่วนของวัดจีนด้วยอย่างเช่น
ใช่
วัดมังกร
อืม
ครับผม
กมลาวาสนะคะ เป็นถนนที่ขนานคู่ไปกับเยาวราชค่ะ ช่วงขากลับ
อย่างเงี้ยเพราะว่าอะไร
แล้วก็กลับสู่วงเวียน
กลับหา
ใช่
โอเดีย
แม่เขามา
มาเรียน
นเก่านะคะ
กินเหรอ
แล้วก็
ใช่
พานั่งรถอย่างนี้ดีกว่า
จุดหมายปลายทาง River City ค่ะ
เออ
แล้วไม่ต้องไปเดินซื้ออะไรซื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้นะถ้ามันไม่มี
นะคะก็
เออ
ผัดไทยทิพย์สมัยนะคะเป็นร้านเด่นร้านดัง
โควิดอะไรระบาดเราก็จองไม่ยากนะ
ช่วงนี้จองให้คน
ในย่านนี้เรียกว่าประตูผี หรือเรียกกันว่าสำราญราช
รอบนี้ดีที่สุดคือรอบค่ำเลย
ตรงนี้คือแยกสำราญราชนะคะ
ใช่ Dinner
อืม
ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราลงสะพานตรงนี้ไปซ้ายมือจะเป็นชุมชนบ้านบาทนะคะ ย่านนี้จะมีการจำหน่ายบาตรพระ
แบบนี้นะคะ อันนี้ค่ะของพี่นะ
มีการประกอบอาชีพการทำบาตรพระค่ะ คือการนำเอาแผ่นโลหะด้วยกันถึง 8 แผ่น มาตีให้แบนและขึ้นรูปเป็นโครงของบาตรและทำฝาบาตรมาประกบเข้าด้วยกันเนี่ยค่ะซ้ายมือเนี่ยจะเป็นชุมชนบ้านบาตรนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ที่มีการจำหน่ายบาตรพระนะคะ อยู่ใกล้ๆกับภูเขาทองเนี่ยแหละค่ะ
อันนี้เราก็
บริเวณจุดนี้เรียกว่าประตูผีในอดีตเนื่องจากมีประตูพระนครอยู่ในย่านนี้ประตูในย่านนี้จะมีการลำเลียงร่างคนที่เสียชีวิตด้วยโรคระบาดนะคะ
จะทานของหวานแล้วนะคะเพราะเมื่อกี้เราทาน main course เสร็จแล้ว ตอนนี้ก็จะเป็น
ในยุคนั้นนะลำเลียงร่างมาฌาปนกิจที่วัดสะเกษนะคะ
ตบท้ายด้วยของหวานค่ะ
ก็เลยเรียกว่าประตูผีนะคะ แล้วก็ในเวลาต่อมาก็เปลี่ยนชื่อไพเราะขึ้น
เป็น
เปลี่ยนจากประตูผีเป็นประตูสำราญราษฎร์ค่ะ
เชงซิมอี
ที่เราเรียกกันแล้วก็มีเมื่อกี้ตรงแยกสำราญราษฎร์ก็จะมีสถานีตำรวจสำราญราษฎร์ด้วยนะคะ
ก็คือเป็นหวานเย็นนะคะ
ตอนนี้เรากำลังนำทุกท่านกลับสู่แยกแม้นศรีค่ะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาตรงแยกแม้นศรีที่มันเป็นที่มาของชื่อหม่อมแม้นนะคะ ที่เป็นหม่อมต้องห้ามนะของเจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์
นะ ไหวหนูลองชิมก่อนดิ
เจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์เป็นพระบรมสานุวงศ์ค่ะ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ที่ประทับอยู่ในวัง
ลอง
ลอง
บูรพา
ชิมสิลูก
สักหน่อยลูก
วังบูรพาอยู่ไหนค่ะอยู่เมกะพลาซ่าสะพานเหล็กนะคะเมื่อก่อนตรงเมกะพลาซ่าหรือปัจจุบัน
นะ สักครึ่งหนึ่งก็ยังดี มันชื่ออะไรนะ
ชิมซิมอี
หากท่านใดเคยนั่ง MRT นะรถไฟฟ้าใต้ดินไปตรงสถานีสามยอดค่ะ
เออเป็น ลองชิมนิดนึง จะได้รสชาติ
ตรงนั้นแหละค่ะโผล่ขึ้นมานะคะ
มันมีอยู่ตรงหลักสองบ้านเราอ่ะ
จากสถานีสามยอดปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นเมกะพลาซ่าที่มีการจำหน่ายพวกของเล่น
เออ
figure การ์ตูนต่างๆ ที่เป็นที่นิยมสะสมกันนะคะ ทุกเพศทุกวัย ก็จะไปช็อปกันที่เมกะพลาซ่าสะพานเหล็ก หรือเดินไปหน่อยก็จะเป็นย่านพาหุรัดนั่นแหละค่ะ
แล้วมีชาอูหลง
ตรงนั้นเลยบริเวณนั้นเมื่อก่อน ตรงเมกะพลาซ่าที่เราเรียกกันที่เป็นห้างเมกะพลาซ่าเมื่อก่อนเป็นวังบูรพาภิรมย์ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นที่ประทับของเจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์นั่นแหละค่ะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่นี่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ในส่วนของตรงนี้แยกแม้นศรีที่เราเลี้ยวขวากลับมานะคะ นี่คือเป็นที่มาของชื่อหม่อมต้องห้ามของพระองค์นะคะ ก็คือหม่อมแม้นนะคะ ก็เลยเรียกกันนะคะ เปลี่ยนชื่อเมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นคลองที่มีสะพานเล็กๆข้ามคลอง แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นถนนนะคะ แล้วก็เป็นสี่แยกก็เลยเรียกว่าแยกแม้นศรีประปานครหลวงตรงนี้ก็เลยเรียกกันตามชื่อแยกไปด้วยเลยว่าประปาแม้นศรีนะคะ
ที่รักชายชาอูหลง
เป็นประปาแห่งแรกค่ะ
ชาอูหลง
เดี๋ยวเราจะผ่านในส่วนของพื้นที่ด้านหน้านะคะ เพื่อ ช่วงขากลับจะมีวัดมังกรกมลาวาสนะคะ ที่จะพาทุกท่านผ่านไปชมบรรยากาศนะคะ แล้วก็จะมีแอมไชน่าทาวน์นะคะ เป็นเหมือนศูนย์การค้าหรือ shopping mall community mall นะคะ ในย่านวัดมังกรที่สามารถไปพักผ่อนหย่อนใจกันได้นะ
น่าเอาให้หมดเลยแล้ว เมย์ไม่เอาแล้ว
เอ้ยกินมาชอบที่กินได้แล้วกัน
คะไปหาของอร่อยทานกันด้านในแอมไชน่าทาวน์ได้
พ่อของ ของ
อิ่มใช่ไหม
อืม
เพราะถึงแค่นี้ก็อิ่มแล้วนะ
อืม
เป็นยังไงบ้างคะ ผัดไทยกับสลัดเข้ากันไหมเอ่ย
เข้ากันค่ะ
เข้ากันอยู่นะคะ กับน้ำสลัด
ค่ะ เออไม่ได้ทาน
ตอนนี้ก็ได้รับประทาน main course ครบแล้วนะ ตอนนี้ก็เป็นการเพลิดเพลินไปกับของหวานกันก่อนนะคะ กับเมนูนี้เลยนะคะ เชงซัมอีจากสาขาถนนดินสอนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มของเราค่ะ คือชาร้อนเป็นชาอูหลงนะคะ ที่เราคัดสรรมาเป็นพิเศษนะคะ ให้บริการค่ะ รอบนี้ที่เราเที่ยวด้วยกันนะคะ ชื่อว่ารอบดินเนอร์นะคะ ก็เริ่มต้นตั้งแต่ 5:30 นนะคะ 17:30 น.ใช้เวลาในการเดินทางประมาณไม่เกินชั่วโมง 45 นะคะ ทุกๆรอบจะใช้เวลาในการเดินทางเท่ากันค่ะ รอบแรกจะเป็นรอบ lunch 11:30 น.รอบที่2 ประมาณช่วงบ่าย 2 โมงตรงจะเป็นรอบขนมนะคะ เป็นการชมบรรยากาศชิลๆยามบ่ายสไตล์อังกฤษค่ะ แบบสไตล์ตะวันตกนะ ก็เป็นการทานเบเกอรี่นะคะ
ไว้ถ้าตอนนี้
ช่วงตอนบ่าย
ให้พวกนั้นเขามา
2 โมงตรงเราเรียกชื่อ
เขาก็ถ่ายรูปกันเราก็นั่งกิน
ว่ารอบ sightseeing นะคะ
แล้วก็ดูไปเรื่อยแล้ว
อืม
แบบเบาๆค่ะนะทานเบเกอรี่นะคะ
ก็ไม่ต้องถ่ายแล้วใช่ไหมเพื่อน
ชมบรรยากาศยามบ่าย ตอนเย็นก็คือรอบนี้เลยค่ะ ที่เราให้บริการทุกท่านดินเนอร์ 5 โมงครึ่ง
นี่ไงพี่
แล้วก็ถ้าสถานการณ์ยกเลิกเคอร์ฟิวเป็นทางการเรา
อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
ต้องสน
จะมีรอบสุดท้ายดึกสุดจะเป็น
เอ้ย บ้านหม้อ
บ้านหม้อ
Night Life ค่ะ รถออกทุ่มหนึ่งนะคะ
อะไรรถออก
โดยประมาณนะคะ ก็คือทุ่มหนึ่งเนี่ยเจอที่ออฟฟิศนะคะ แล้วก็จะมีการเช็คอินค่ะ ตามมาตรการต่างๆนะคะ แล้วก็เริ่มออกเดินทางไม่เกินทุ่มครึ่งโดยประมาณนะคะ ใช้เวลารวมแล้วรอบสุดท้ายเนี่ยก็จะกลับมาถึงออฟฟิศไม่เกินนะ 3 ทุ่มนะคะ ตอนนี้เราเลี้ยวเข้ามาแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นถนนอีกเส้นหนึ่งค่ะ ที่ขนานคู่ไปกับถนนเยาวราชนะคะ
ค่ะ
อืม
ตรงนี้ก็คือพื้นที่ส่วนหนึ่งของถนนเจริญกรุงค่ะ เป็นถนนที่ก่อสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่
อันนี้ซอย
4 นะคะ เป็นถนนสายแรกของสยามที่เมื่อก่อนก็จะมีการเดินทางเรียกว่ารถรางเกิดขึ้นนะคะ
ต้นสุดที่
เมื่อก่อนเราไปไหนก็นั่งเรือนะคะ
แคปิตอล
เป็นวิถีชีวิตของสมัยก่อน แล้วก็พัฒนามามีรถราง เพราะว่ามีการตัดถนนในสมัยรัชกาลที่ 4 สายแรกคือเจริญกรุง
โอ้โห
ก็เลยมีการสร้างรางบนถนนให้
ถ้าไม่ใช่โควิดนั่งมาได้ไหมเนี่ย
เออใช่
รถวิ่งและเรียกว่ารถรางค่ะ เรียกง่ายๆนะคะ
แล้วโปรโมชั่นถูกจาก 800 888 บาท
แล้วก็เปลี่ยนแปลงมามีรถไฟในสมัยรัชกาลที่ 5และรถยนต์ในรัชกาลที่ 6 ปัจจุบันค่ะมีรถไฟใต้ดินบนดินแล้วนะคะ
ปกติมัน หัวละ 1,200 พันถ้า 1,200 นี่คือลดแล้วถ้าไม่นั่น1,600
แล้วก็ในส่วนของทางด้านหน้าซ้ายมือค่ะ
โอ้
เราจะผ่านตรงนี้ก็คือแยกเสือป่านะคะ
ที่ถือว่า
และข้างหน้าซ้ายมือค่ะจะเป็นวัดมังกรกมลาวาสค่ะ
ถูกมาก
เป็นวัดที่นิยมในการแก้ปีชงนะคะในแต่ละ
เพราะอาหารก็เหมือนกันทุกรอบ
ปีก็จะมีปีนักษัตรที่ตรงกับปีชงนะ ก็จะมีความเชื่อของชาวจีนว่าจะมาแก้ปีชงกันที่วัดมังกรกมลาวาสนะคะ ตรงนี้ค่ะเดินทางได้สะดวกมากเลยค่ะ ปัจจุบันมีสถานีวัดมังกรค่ะ สถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT ให้บริการแล้ว ซ้ายมือนี่คือวัดมังกรนะคะ แล้วก็ข้างหน้าซ้ายและขวาจะเป็นสถานีวัดมังกรค่ะ สะดวกมากๆเลยในการเดินทางในปัจจุบันนะคะ
ก็ตอนนั้นเกิดมาพี่ตุ้ยอ่ะ
สถานีวัดมังกรด้านซ้ายและขวาเลย
ไหว้เก้าวัด เก้าศาล
และต่อกันด้วยข้างหน้าซ้ายมือค่ะ จะเป็นเหมือน community mall นะคะ นี่คือแอมไชน่าทาวน์ค่ะ เป็นเหมือนห้างเล็กๆนะที่เราสามารถมาพักผ่อนหย่อนใจได้เมื่อก่อนมาเยาวราชก็ต้องเดินกันอย่างเดียวตาม
นี่เหรอเนี่ย
อืมสถานีใต้ดิน
ตรอกซอกซอยย่านเยาวราชหาของอร่อยกินกันนะคะ
เยาวราช
เหรอ
ปัจจุบันก็มาพักผ่อนได้นะคะ อาจจะร้อนแล้วก็ไปตากแอร์ในแอมไชน่าทาวน์ได้เหมือนกันซ้ายมือนะคะ เป็นอีกหนึ่งแหล่งนะคะในการท่องเที่ยวพักผ่อนค่ะ
นี่ไงใช่นะคะ
และอีกสักครู่หนึ่งเราจะนำทุกท่านนะคะ ผ่านแยกหมอมีค่ะ เพื่อกลับสู่วงเวียนโอเดียนเก่าหรือว่าประตูเฉลิมพระเกียรตินะคะ
เดี๋ยวขยับนะ ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นซอยพดุงด้าวหรือเรียกว่าเท็กซัสเก่านะคะ ย่านเท็กซัสเก่าเมื่อก่อนก็จะมีขาหมูเท็กซัสค่ะ เจ้าเด่นเจ้าดังในย่านนี้นะคะ ปัจจุบันเรียกชื่อทางการว่าซอยพดุงด้าวหรือตรอกพดุงด้าว นี่คือแยกหมอมีค่ะ
เช็ดมือได้ อิ่มจบครบ ใน ไทยฟู้ด ไทยบัสฟู้ดทัวร์ อร่อยมาก บรรยากาศดี ได้ประสบการณ์ใหม่
กินอาหารอร่อย
ๆ อาหารอร่อย
อาหารดัง
อ่า
แต่มันต้องนั่งรอ
Appetizer โอเค
เห็นมันนั่งรอ
อร่อย <laughs> Main course อร่อย ของหวาน
ค่ะตอนนี้
อร่อย
ด้านขวามือนะนี่คือวงเวียนโอเดียนเก่านะคะหรือว่าซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติค่ะ
อ่า อืม ที่กรุงเทพมาเปิด
นี่เขาบอกครับ
กลับแล้วนะ
ค่ะและเดี๋ยวเราก็จะนำทุกท่านนะผ่านย่านตอกโรงหมูกันอีกสักรอบหนึ่งค่ะเพื่อนำทุกท่านกลับสู่ศูนย์การค้า
หนาว
River City Bangkok ของเรานะคะ
วันนี้เราจะกลับแล้วนะคะเราอิ่มแล้ว
บริเวณจุดนี้ที่เรียกกันว่าถนนข้าวหลามนะคะ หรือเรียกว่าข้าวหลามสตรีทฟู้ดค่ะ
อร่อยมาก
ก็จะมีของอร่อยเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นขนมจีบซาลาเปาไส้หมูแบบหมักแน่นๆเลยนะคะกับพริกไทยค่ะรสชาติอร่อยนะคะ ก็จะอยู่เป็นเหมือนรถเข็นเล็กๆข้างหน้าซ้ายมือนะคะ
เนี่ยนั่ง โซฟาใต้ดินนะ
เออ
แล้วก็จะมีร้านข้าวมันไก่น้ำซุปมะนาวดองนะก๋วยเตี๋ยวต้มยำเย็นตาโฟหลาก
ใช่ ใช่ใช่
เก็บได้เลยไหมคะ
หลายเมนูในย่านนี้เลยค่ะ
เก็บเลยค่ะ
ขอบคุณ
มีขนมหวานขนมปังนึ่งสังขยาเครื่องดื่มนะคะ
ค่ะ เมื่อกี้หนูไปถาม reservation มาให้แล้ว afternoon tea ตอนนี้จะไม่มีแล้วจะเป็น sightseeing แทน
มีทั้งซ้ายและขวาเลยเนี่ยแหละค่ะจึงเรียกว่าข้าวหลามสตรีทฟู้ดนะคะ
ก็คือจะเป็นแบบขนม เบเกอรี่อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มีเช
จิบ
อ๋อ
งซำอีเจ้า
ชาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอแหมเสียดาย
หนึ่งตรงนี้ก็เป็นเจ้าเก่าในย่านตอกโรงหมูเหมือนกันนะคะ
ตอนนี้จะอยู่ที่
เผื่อท่านใดอยากทานนะคะ
599 บาท ค่ะตอนนี้เก็บ
หรืออยากมาเปลี่ยน
ถ้าเป็น afternoon tea ตอนก่อนมันเท่าไหร่พัน
บรรยากาศกันต่อก็ได้นะคะ ตรงนี้เขาจะให้บริการ
1,499ค่ะ
ยกเว้นวันจันทร์ค่ะที่จะมีเทศกิจดูแลนะก็จะไม่ได้มาตั้งนะคะวันเดียวเท่านั้นที่จะเงียบหน่อย
อ่า
ซ้ายมือค่ะนี่คือความสวยงามช่วงกลางคืนของสถานีรถไฟหัวลำโพง
โอ้โหดี
โอ้
ที่บอกว่า
จริง
สวย
โครงสร้างเหมือนกับสถานีรถไฟที่กรุงแฟรงก์เฟิร์ตเยอรมันค่ะ
ค่ะ
และตอนนี้นะคะรถบัสของเราก็นำทุกท่านค่ะเลียบคลองผดุงกรุงเกษมนะคะ
กลับแล้วนะคะตอนนี้เรา
เดี๋ยวเราจะ ขึ้นสะพานเหล็กล่างหรือว่าสะพานทิพยเสถียร
ทาน ครบจบหมดแล้ว
และเดี๋ยวรถบัสเราก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าซอยเจริญกรุง 24 นะคะเพื่อนำทุกท่านกลับสู่ศูนย์การค้า River City Bangkok ค่ะ
เดี๋ยวเราบ๊ายบายกันก่อนนะ คะ
เจริญกรุง24 ที่เรียนเขาบอกแล้ว
อ๋อ ใช่ใช่ใช่